Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ฮ่าฮ่า แล้วกลับเข้ามาแล้วนะครับในเช้าวันจันทร์แห่งนี้นะ <laughs> วันที่ลีกกำลังแบบว่าร้อนระอุสุดๆเลยนะครับแล้วก็จะจบลงในเย็นนี้นะครับ เย็นๆมืดๆ2 ทุ่มนะครับ <laughs> ก็ไม่อยากเข้าไปดูเลยเพราะพี่ไม่มีเวลาตีเลยจริงๆนะเฮ้ยอะไรเกิดขึ้น ซับในหนึ่ง <laughs> ได้ก็จึงหนึ่งอะมาดูเอ้ยตายแล้วกะว่าจะไปเอาไปเป็นกำลังรบหลักนะสงสัยจะไม่ได้เฮ้ย ได้ JW ซะงั้นน่ะโอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้ไม่มีนะอ่ะขอผมดูแลกของหน่อยก็แล้วกันไม่คุ้มไม่คุ้ม <laughs> ไงมันจะเอาแบงค์เขียวไปแลกดินเอวะไม่มีอ่ะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับก็เช้าๆก็เรามาเล่นอะไรกันที่มันแบบว่าง่ายๆสบายๆแล้วกันเบื่อไดโนเสาร์แล้วเล่นไดโนเสาร์มาทุกวันเลยนะครับ <laughs> อ่ะสรุปลีกหน่อยก็แล้วกันนะครับพี่ก็อยู่แรงทองอันดับที่55นะครับผมมีแต้มอยู่670นะครับซึ่งไกลห่างจากผู้นำมากๆเลยผู้นำมีแต้มอยู่967นะครับ967เลยเหรอ <laughs> 967เลยเหรอ ห่างกัน200นะครับ <laughs> ห่างกัน200นะแต่คิดว่าโอ้โหการจะขึ้นแรงเพชรนี่คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแต่พี่จะพยายามทำให้ได้นะอ่ะเช้านี้เรามาเล่นอะไรง่ายๆก่อนเอาเงินดีกว่าไหม <laughs> อากาศทองไว้ที่หลังแล้วกันติ๊กๆหน่อยละกันนะเสี่ยงดวงหน่อยนะเอาสัตว์โลกล้านปีหน่อยก็แล้วกันนะครับ4 ยกใช่ไหม ตะระดำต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 าม ตะระดำตำ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วก็เอา ไม่ได้ต้องเอาช้างตัวนี้ไปนะครับแล้วก็1 2 3เดี๋ยวผมเล็งก่อน4 5โอเคแล้ว เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ไม่เอาดีฟ่าเอาตัวนี้ไปเก็บสแต็กดีฟ่านะแล้วก็เอาตัว นี้ไปตัวหนึ่ง ไม่ได้ตัวนี้ต้อง เฮ้ยมัน ไม่ได้เลยมันพลาดได้นี่หมดเลยนี่ <laughs> เอาอย่างนี้เลยนะครับง่ายดีนะไปเลย มา300,000เองไม่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> มาเลยบรรดาหมูหมาทั้งหลาย ป้องกันไว้ก่อนมายังไงมีห่างยาวก็ได้เปรียบจัดๆอยู่นะครับ <laughs> มาเลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว หมูหมาหมาบิน <laughs> มาเลยโอ้โหนึกว่ามันจะเก็บไว้4ถ้ามันเก็บไว้4นี้เราเน่าเลยนะชีวิตสับสนเลยอะ <laughs> มาหมูอย่างแกทำอะไรหมีอย่างฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ เอ้ย นิดเดียวอ่ะขอพูดเลยว่ามันทำได้แค่นิดเดียวอ่ะ <laughs> ฉันก็จะไม่ทำอะไรแกทั้งนั้นฉันจะเก็บสแต็กเอาไว้อาเซ <laughs> กล้าโจมตีฉันไหมล่ะ ไม่กล้าแล้วอ่ะหัวใจมันไม่ได้อ่ะ1 2 3 4ก็แล้วกันเหลือไว้ให้เพื่อน3ตายสิครับอย่างเงี้ย ตายไหมไม่ตายก็น่วมโอ้โหเหลือ73 <laughs> ตะกี้ผมคิดไว้แล้วนะถ้าผมโจมตี5มันไปแล้วนะครับตะกี้ <laughs> แต่ว่าเก็บสแต็กไว้เพื่อนดีกว่าโจมตี5แล้วนะผมไปแล้วนะครับ อุ้ยโอ้โหพอจะชนได้หมีก็ไม่หลบซะงั้นน่ะ <laughs> มา แกบังอาจทำลูกน้องของฉันใช่ไหม ต้องให้ฉันสุดยอดฟันเหยินออกมาจัดการด้วยตัวเองใช่ไหมโจมตี1แล้วป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน2พอไหม พอไม่ต้องป้องกัน3ดีฝ่า <laughs> เอาชัวร์เอาชัวร์ตายซะอย่าอยู่เลยตบก็ให้เรียบร้อย193แน่ตัวนี้ตกบ่ออื้อมา <laughs> เป็นหัวหน้าของตัวนั้นนะครับ โจมตี2เหลือไว้2แล้ว <laughs> เหลือไว้2ใช่ไหมล่ะโจมตี1โจมตี2โจมตี3อุ้ยพอแล้วไม่ต้องไปโจมตีมันเยอะเอาแค่นี้ก็พอซัดมันเบาๆนี่นะมันเกือบตายนะ <laughs> เฮ้ยมันมี5แล้วอ่ะชิบหายแล้วนี่ไงผมเลยไม่โจมตีหมดนะครับ เพื่อให้มันโจมตี5ไง <laughs> หลอกมันได้แล้วบอสในที่สุดโอ้โหท่าเดียวกันไม่มีผิดเลยนะครับ <laughs> ต้องให้มาสโตดอนมาจัดการให้มันรู้ซะมั่ง ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3โอ้ยสบายเก็บไว้4นะไม่ใช่ไม่ตาย <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่นะโอ้โหแค่เคลียร์เบาๆโอ้โหโคตรชอบนกตัวนี้เลยว่ะ <laughs> ดูมันโหดจัดๆอะแต่มีแค่4คงโชว์ความโหดไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> อะไรไม่สะเทือน ดูผิวหนังของพี่สักการตายซะเถอะเดี๋ยวเช้าโชว์ไม่ตายกันหน่อย จัดการมันคุมตัว <laughs> ชื่อใหม่นะไอ้ตามนี่เรียบร้อย <laughs> ชนะแล้วเว้ย <laughs> วู้ โยกหน่อยโยกหน่อยชนะแล้วต้องโยกสักนิดหนึ่ง แล้วน้องคุงตวยก็ชนะไปแล้วนะครับ <laughs> บ้า โอ้โหธาตุไฟเรียงกันมาอย่างสวยงาม <laughs> เป็นพันเลยเหรอโอ้โหก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เดี๋ยวมันจะต้องสลับมาว่ะเดี๋ยวสลับมาเราก็ต้องเอาธาตุน้ำแข็งเอาตัวนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เอา เฮ้ยเราจะเอาธาตุไฟไปทำไมเนี่ยบ้าจริงๆ <laughs> เราเอาธาตุใบไม้ไปดิโอ้โห ไม่คิดไงเลือกไม่คิดเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอาถูกแล้วแหละต้องลองกันอย่างนี้แหละ <laughs> พอได้แล้วมั้งพอจะไหวอยู่นะครับ อาชึบอาชึบอาชึบโอเค ไปลุย สู้ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้กัน <laughs> ไหนดูตัวนี้หน่อย400นะแต่ไม่เป็นไรนะครับเก็บไว้หนึ่งเลย <laughs> จะไม่กลัวแกหรอก หมาห่างเป็นคู่เลยทีเดียว <laughs> มันผสมกับช้างไง มันผสมกับช้างนะมาแล้วสัตว์ประหลาด <laughs> <laughs> จะทำอะไรได้นายก็เป็นแค่สัตว์ประหลาดเท่านั้นแหละเก็บให้หมดเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น <laughs> มันจะโจมตีเราเท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับ ไม่โจมตีด้วยใจดีจัดๆก็โจมไปเลยเราเป็นคนแข็งแกร่ง ฮิปโปพิฆาตนี่นะเอาสิ <laughs> ตัวใหญ่ชิบหายเลย <laughs> มันกระทืบเราเละแน่นะครับดูโอ้ยมันคำรามด้วยมันโกรธมันโกรธจะจัดโจมตีสิ ฟาดหัวเข้าที่ดั้งถึงกันน็อกเลยทีเดียวมาช้างไทยแลนด์ <laughs> ต้องจัดการมันให้ได้ช้างไทยแลนด์ซับโจมตี2ก็พอนะครับแล้วก็ป้องกัน1ป้องกัน2เผื่อรอดนะครับแล้วก็เก็บไว้4เลยนะครับเก็บไว้เพื่อน <laughs> ตายซะนี่นะนี่แหละที่เขาเรียกฟาดงวงฟาดงาตายซะ <laughs> โอ้โหอามาเดโลมาอีกแล้วอะ ตกบ่ออึไม่ <laughs> ดูดิ ไอหึงออกมาเลย <laughs> โจมตี4นะผมไปแล้วนะครับ จุกเจ็บสุด <laughs> มา ต้องเจออีลาโทเมอเรียน <laughs> อีลาโมเทเรียนเรียกมั่วไปหมดโจมตี1โจมตี2แล้วก็โจมตี3นะครับแล้วก็ โอ้ย300ต้องป้องกันไหม300มันก็เหลือ เหลือเกือบ200เลยเว้ยป้องกัน1ป้องกัน2แล้วไว้ใช้ไทยมาตายดีกว่า <laughs> 200ก็สู้ฉันไม่ได้หรอกมงละนี่นะเรียบร้อย 1,500 ไปเลย <laughs> มามีเลือด900แต่ฉันก็เตรียมไว้แกแล้วนี่บังคับแพ้จัดๆ <laughs> มา โจมตีไม่โจมตีก็ไม่มีผลหรอกจัดการมัน อีรัตโมเรียน อีรัตเทอร์โมเทเรียนดิ <laughs> หันหลังไปหนึ่งทีแล้ววิ่งเข้าไปฟิตมันไม่นะเอาให้จูบเรียบร้อย <laughs> แรด2 นอไม่ใช่อ่ะ4-5 นอเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าเป็นแรดที่มี4-5 นอเลยทีเดียวนะครับ บ้าจัดจัด <laughs> มีใครเก๊อีกโอเว่นไปจัดการช่วงนี้เอาไว้ก่อน <laughs> การแข่งขันกำลังดูเดือดโอ้โถเอ้ยก็มาขัดขวางอะไรกันได้ นี่มันธาตุนี่มันธาตุสมบูรณ์พริบตาเลยเนี่ย <laughs> ผมก็จะเอาเป็นตัว นี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน ได้แล้วแหละได้แล้ว <laughs> แล้วก็เอาเป็น ไฟใช่ไหมไฟก็ต้อง ตัวนี้ก็แล้วกันแล้วก็ ใบไม้เหรอใบไม้ที่แข็งแกร่งเราก็พอมีนะแต่ว่าต้องเร่ง damage หน่อยนะไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งเอาแค่นี้แหละอ่ะไปลุย ยังไงก็ชนะอยู่แล้วแหละ <laughs> เพราะฉันไม่กลัวแกง่ายๆอยู่แล้วมาเลย อุ้ย300 300ไม่โจมดีฝ่า <laughs> ไม่โจมดีฝ่าเก็บเอาไว้มาเลย <laughs> ไม่งั้นฉันโจมแกไปแล้วฉันให้อภัยแก ชิบหายแล้วมีต้อง582นะ <laughs> มันก็ไม่โจมแล้วว่ะโอ้ใจดีว่ะ เบื่อจริงๆไอ้พวกใจดีนะ <laughs> ฉันก็มีหมูเหมือนกันนะเฟ้ยไม่ใช่หมูธรรมดาเอาเซ่ มันกลัวไง <laughs> มันกลัวเลยทำให้การเก็บ stack ของเรามันง่ายขึ้นนะครับมาเลยเหลือหนึ่งนะครับจำเอาไว้ยังไงหนึ่งก็ล้มเราไม่ได้เดี๋ยวเราจะออกไปตบมันแล้วนะครับ <laughs> แกเหลือแค่หนึ่งใช่ไหมเสร็จโก <laughs> กลัวนักใช่ไหม1 2 3ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยเราก็เก็บไว้หนึ่งครับหายยีนะนั่นกัดมันนี่นะ ไม่ได้โชว์แล้วคาบุโตะไปซะ <laughs> มา ไอหมากระดองมันเลยมันมีสี่เนี่ยหมากระดองชิบหายแล้วตายแงแก โจมตีสี่เลยโอ้แขนแทนเพื่อน ตายไฮยีโนดอนผม <laughs> ลองเจอ ลิดหมูป่า <laughs> ลิดหมูป่ากันซะหน่อยมาเลยเฮ้ยเหลือสองพอแล้วฟิตมันกระดองกระดองอะไรไม่ต้องไปสนนี่นะเดี๋ยวจะงัดฝากระดองออกให้เอง <laughs> โอ้ฮิปโปตัวนี้ เลเวล30เลยนะ <laughs> แข่งว่าของกูอีก ไม่มีเลเวล30เลยเอ้าอะไรเนี่ย อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นะครับอ่ะเพื่อมันพลาดนะป้องกันสองไว้ก่อนอันแน่อันแน่ <laughs> มีเจ็ดจะโจมตีเท่าไหร่ล่ะถ้าโจมตี5แล้วฉันไม่ได้หรอกนะจะบอกให้โจมตี6โอ้โหตายผม แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเหลือหนึ่งเอง <laughs> จัดการมันฟังมุด นายนี่แข็งแกร่งที่สุดในป่านี้แล้วตอนนี้เพราะว่าเสือสิงตายหายหมดแล้ว <laughs> นี่นะฟิตงัดงัด เรียกว่าเข้าที่ปลายคางเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ชนะแล้วเว้ย โอ้โหเข่าสวยจริงๆตะกี้ มันเข่าหรือใบอะไรสักอย่างใหญ่แล้วกัน <laughs> ฝาบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย ต้องใช้ธาตุไฟนะเนี่ยไม่ได้แล้วต้องใช้ธาตุไฟนะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องมาลองตัวหนึ่งแน่ๆนะผมก็จะเอาเป็น <laughs> คางทูมช่วยพ่อด้วยตบมันทีเดียวให้ตาย <laughs> ไปเลย ไม่ชนะก็ไม่รู้ยังไงแล้ว ไม่รู้ไหว มี damage 400เลยเหรอ400 400ขอตบตัวนี้ทิ้งอ่ะมันไส้แล้วกัน <laughs> ไม่นะโมโหโมโหตบสักทีนึงก่อนที่จะจากไป <laughs> มาช้างที่ตัวเล็กขนาดนี้ฉันไม่กลัวแกหรอกจะบอกให้ชิบหายนี่ตัวใหญ่ฟ้า <laughs> ดูดิดูตัวมันซะก่อน ป้องกันสองไม่ป้องกันดิเก็บไว้เลย ไปป้องกันสองทำไม <laughs> พูดมั่วไปเลยนะอ่ะกล้าโจมไหมล่ะ เฮ้ยไม่กล้าโจมตีอยู่แล้วเพราะนี่มันสล็อตยักษ์แล้วเว้ย ไม่โจมตีดีกว่าป้องกันเอาไว้ <laughs> เผื่อมันใช้ stack โง่ๆมันจะได้ตายด้วยตัวเองนะครับ <laughs> มา เฮ้ยมันไม่ใช้ stack โง่ว่ะเราตายนะครับมันลืมมันมี5เหลือ1โอเคอุ้ยเช้าผมหัวไม่ไวเลยต้องขอโทษทีก็แล้วกัน <laughs> โอ้โหโจมตี1เกือบล้มได้ในทีเดียวเลยนะโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็ป้องกัน1เผื่อรอดแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลยนะครับ เอาไว้ให้หมาในโชลีลา <laughs> เอื้อสุด โดนเสือกัดเข้าไปนะครับ ชิบหายแล้วมันมีฟางวูดเหมือนกันว่ะตะกี้ฟางวูดเราเป็นพระเอกไปแล้วว่ะ <laughs> เอาโจมตีสิตายสิครับไม่ใช่ไม่ตายนะ <laughs> เสือสู้ฟางไม่ได้ว่ะวันนี้ แต่ว่าไม่กลัวหรอกเรามีหมาในนะครับ โจมตี1โจมตี2ป้องกัน1 2พอแล้วช้างนี่มันมีเท่านี้เอง <laughs> ยังไงก็ชนะอยู่ดิกัดมันนี่นะเรียบร้อย <laughs> ช้างตัวนี้มันบาดเจ็บจัดๆแล้วความจริงน่าจะกลับบ้านไปได้แล้วนะ <laughs> เพื่อนตายไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้กลับมาแก้แค้นใหม่ก็ได้เป็นรักษาตัวซะก่อนไม่งั้นแกจะเป็นอาหารมื้อเช้าของฉัน โอ้โหทำปากสั่นทำปากสั่น <laughs> กัดมันเลยลูกพ่อ ไล่แล้วไม่ยอมหนีนี่ จมูกสั่น <laughs> งับก็ให้โอเค โอ้โหงับหลายทีเลยหิวจัดจัด ล้ม เอาแล้วไงเดี๋ยวก็ตะโกนแน่ไงตะโกนเรียกฝูงนะครับให้มากิน <laughs> มันก็สวยหมดอะแต่ไม่ชอบตอนมันแลบลิ้นเลย <laughs> ลิ้นยาวชิบหายอ่ะบอสกัดทองเท่านั้นที่เราอยากได้นะครับตื้อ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 เฮ้ยไปอีกนิดก็ไม่ได้อะเอาไมโคร <laughs> ไม่เป็นไรนะ1,200เราก็จะไม่เปิดแน่นอนเฮ้ย ช่วง 3-4 วันมานี้ผมแทบไม่ได้ตีแพ็คเลยนะถ้าผมตีแพ็คป่านนี้คงทะลุไปแล้ว <laughs> ตายแล้วยังขาดอีกต้อง4นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ก็คงขาด3แล้วแหละเพราะอันนี้เราต้องไปตีแน่ๆนะครับไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่ต้องห่วงชอนอันนี้ต้องตีแน่ๆนะครับอ่ะ พอดีฟ้านะอุ้ยไอ้นู่นก็กระชั้นไอ้นี่ก็กระชั้น จัดการซะโอเว่น เฮ้ยได้ของปะเนี่ย อุ้ยเจ้าแจมได้100อ่ะ แล้วอย่างนี้เราจะโอ้โหอีกหลายวันเลยนะเนี่ย11วัน ไม่ใกล้เคียงผมว่าใกล้เคียงยังมีลุ้นยังมีลุ้นใกล้เคียงใกล้เคียง ไม่น่าพลาดอ่ะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับลีกเป็นไงมั่งพี่ยังอยู่แหลงทองอยู่เลย <laughs> สงสัยจะได้ยากว่ะพูดตรงๆเลยนะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องจากไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ปันฟุย